อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ สันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้อาร์ตมันพอบเราอยู่กับรายการโสตประสาทแบ วันนี้นะครับ สุดยอดของการเปลืองตัวเปลืองตังค์กับการที่ทุกคนล่ำร้องเหลือเกินจนไม่ได้แล้วกูต้องหามาให้ได้ทุกเรียกว่าทุกคอมเมนต์เลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยบนก่อนได้ไหมเวลาเรารีวิวเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าช่องเราก็เป็นความเห็นนึงนะคือคุณจะมาตัดสินใจซื้อหูฟังเพราะช่องเราช่องเดียวไม่ได้นะหรือแบบถ้าคุณอยากได้เทคนิค Data ต่างๆคุณก็ไปช่องอื่นเขามีช่องเราไม่มีแล้วก็วิธีการ test ของเราอะทุกอย่างเราตั้งบน default เวลาเราฟังอะเราฟังที่ซอสเสียงซึ่งซอสเสียงอะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต่อให้คุณ อี คิว ก็ตามคือมันจะมาจากห้องอัดอะคือเราทำงานในห้องอัดมาก่อนเวลามันเกิดเก็บซอสเสียงมาก้อนเท่านี้คุณจะทำอะไรกับมันก็ได้เหมือนกันหูฟังไม่ได้ต่างกันเลยคุณจะ อี คิว ยังไงก็ได้ถ้ามวลมันมีนี่คือ base ในการที่เรา test หูฟัง โอเคนะเครียดมากไปไม่ไหวไม่ไหวทีนี้นะครับวันนี้เราจะมาเจอกันนี่ Huawei FreeBuds Pro สอง
Hey, where are you? Something interesting just happened to me.
ใครๆก็อยากให้เรารีวิวประเด็นคือไอ้ที่คุณเห็นเขารีวิว <laughs> Huawei เขาส่งให้เขารีวิวไงแต่อันเนี้ยกูก็เลยรีบซื้อซื้อเพื่อเอามารีวิวให้ฟังแน่นอนตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนรอคอยเลยเพราะว่ามันเรียกว่าเป็นเรือธงสิ่งที่สำคัญของมันเนี่ยก็คือเขา co-engineer กับ Devialet นะครับ Devialet เนี่ยเป็นยี่ห้อหูฟังที่ไฮโซทุกคนก็เลยอยากเห็นว่าถ้าเขาทำร่วมกันแล้วเราไม่แน่ใจว่าเรื่องดีไซน์เปล่าแต่เขา co-engineer กันเพราะว่าดีไซน์กูก็เห็นแม่งเหมือน Apple อยู่ดี <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามา unbox ลุ้นมากนะ เห็นปุ๊บอยากแกะปั๊บเลยเหมือนกันแฟม Huawei เนี่ยเขามีโค้ด Hi-Res ของเขาด้วยนะ แต่ตัวนี้อ่าน แอล แด ซี ด้วยแล้วก็อ่านโค้ด Hi-Res ของ Huawei ด้วยนี่นะครับ เราซื้อสีเงิน มันจะมีสีเงินสี blue ปะสีสีขาวเนี่ยสนี่ก็เอาออกก่อนข้างใต้นี่นะครับ จริงก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะอ๋อมี Huawei Music ให้ trial นะเขาพยายามจะเป็น Apple ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ส่วนในนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ควรจะมีเช่น EarFit มีใบ warranty card นะครับ ก็จะเป็น EarFit และสาย ยู เอส บี ธรรมดามาก แพ็กเกจธรรมดาธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไรพิสดารเลย แพ็กเกจที่พบหาได้ทั่วไป <laughs> ก็ไม่หวือหวาไม่ได้ไม่ได้หวือหวา Soundcore นะครับหวือหวามาก หวือหวาสุดๆอ่ะทีนี้เรามาได้เวลาตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้นแล้วจุ้งนี่เฮ้ยหนักมูฟแรกคือหนักหนัก เหมือน body มัน body ดีอ่ะหมายถึงว่าน้ำหนักดีเหมือนเหล็กอ่ะรู้สึกถึงความเป็นแบบเหล็กเหล็กลีเล่นอีกแล้ว <laughs> โอ้โห คือมันดีกว่าที่ต้องบอกก่อนว่ามันดีกว่าในรูปที่เราเห็นน่ะเราเห็นทรงแบบนี้และเราจะนึกถึง material และ ภาพพจน์ของ ไอ้ รูปร่างแบบเนี้ยจนชินนึกออกปะจนเรานึกภาพว่าอ๋อมันก็คงนี้ไม่อันนี้ให้ดูนะให้ดู ให้ดูนะ มันหนัก มันจะไม่ใช่พลาสติกเหมือน Apple มันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กลีคือมันเออมันดีกว่าในรูปอะคือเราก็อึ้งอึ้งเนี่ยหมายถึงว่าอึ้ง อ่านะครับเราลองเปิดดูก่อน ชึบหู มันดีกว่าที่เห็นจริงเราเราลบล้างภาพความที่แบบเมื่อไหร่มึงจะเลิกเป็น Apple กันสักทีก่อนเอาออกไปก่อนนะนี่นะให้ดูคือแบบ material มันดีมากเว้ยมันดีมาก มันดีมาก material โอเคเลยเฮ้ยแต่ว่ามัน คือบอกเลยว่าวัสดุดีมากนะความเลอะนี่ไม่ต้องห่วงเลยอันเนี้ยไม่เลอะแต่ถ้าหล่นเป็นรอยเนี่ยหรอปะเหมือนเหมือนมือถืออ่ะเออเนี่ยมันเป็น material แบบ เช็ดได้แน่นอนทีนี้ก็มาสู่ การเชื่อมโยง มานะครับนี่นี่ของใครไม่รู้เต็มไปหมด เป็น เอ เอ ซี ก่อนนะครับตอนนี้เป็น เอ เอ ซี ก่อนอย่างที่คุยทุกครั้งนะครับก็คือมันต้องไปโหลดแอปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนเป็น แอล แด ซี นะครับ ทีนี้เราก็โหลดแอปพลิเคชันนี่นะครับ Huawei เอ ไอ Live มันก็จะเห็นว่าเรา มีตัวนี้อยู่แต่ยังไม่ได้เปิดนะมันก็จะเขียนว่า disconnect ใช่ปะจึ๊บนี่ อ่า เราก็จะเห็นนะครับ มีอัปเดตเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> หลายอย่างเนาะมันก็จะมีอัปเดตทั้งตัวโปรแกรมเองด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวหูฟังเองด้วย อ่ะนี่นะครับ หน้าตาโปรแกรมพออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ นี่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็หน้าตาจะคล้ายๆ Oppo Oppo อะไรคล้ายๆกันหมด ตัวนี้ก็จะมีให้บอกนะครับว่าเป็น อ่า ก็จะเป็น Noise Cancelling off แล้วก็อันนี้คือ อี คิว จะเป็นอันนี้ Sound Effect นี่เป็น preset มาเลย แล้วก็เราสร้าง preset ตัวเราเองขึ้นมา ให้ดู อ่า ก็จะเป็น อี คิว แล้วเราก็เซฟกลับมา นี่แหละ default ตัวนี้คือเป็น default ที่เขาเซตมาจาก Devialet นะครับ Devialet เพราะฉะนั้นเราตั้ง default นะ ทีนี้ก็ตรงนี้ปุ๊บ Smart เอช ดี เช็คด้านนอกก็จะเห็นว่าเป็น แอล แดก แล้วกึ้ง ความน่าสนใจของไอ้ตัวเนี้ยมันมีสองอย่างที่เราแบบว่าสนใจมากก็คือ หนึ่ง อันนี้คืออย่างแรกเลย เสียง range ของเสียงคือ สิบสี่ เฮิร์ตซ์ถึง สี่สิบแปด กิโลเฮิร์ตซ์บ้าไปแล้ว คือแบบโดยปกติอะ หูฟังธรรมดาทั่วไปคือ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นี่คือธรรมดาใช่ปะสูงสูงอะ สี่หมื่น เฮิร์ตซ์ แต่นี่คือทั้งต่ำทั้งสูง range กว้างมาก บ้าไปแล้ว แล้วใช้ driver ขนาด สิบเอ็ด มิลลิค่อนข้างใหญ่เลย และที่สำคัญก็คืออันนี้ต้องลอง เอ เอ็น ซี ลบ สี่สิบเจ็ด ดี บี เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาฮิตจะประมาณสัก สี่สิบสอง เออ อันนี้ สี่สิบเจ็ด ดูดิว่าแม่ง สี่สิบเจ็ด จริงเปล่า ฉะนั้นก่อนอื่นขอลองก่อนเลย หยิบยาก หูนะครับ ปึ๊บ ใส่ไม่ยาก ใส่ไม่ยาก โอเคอยู่ ใส่โอเคอยู่ ง่าย ไม่ยาก ใช้ได้เอานะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะครับ เราจะเปิดแอร์ก่อน ตอนนี้ off อยู่ ยังไม่ยังไม่เปิด Noise Cancelling เปิดแอร์ แล้วก็นี่เดี๋ยวนี้เรามีวัดให้ดูจะได้รู้ว่า นี่นะครับ เสียงแอร์นะครับ ดังที่ อ่าเท่าไหร่มันห้าสิบอ่ะแถวๆเนี้ย ดังประมาณห้าสิบ ดี บี อ่ะ อ่ะแถวเนี้ยห้าสิบสี่แอร์ที่อะไรดังห้าสิบสี่ ดี บี เอาล่ะ เพราะฉะนั้น สี่สิบเจ็ด นะ เพราะฉะนั้นมันต้องเบามาก น่า pinch เอ เอ็น ซี นะครับ ค่อนข้างขี้โม้ <laughs> คือเราใช้ Oppo Enco เอ็กซ์ สอง อยู่ รู้สึกมันไล่เลี่ยกันอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้นี่ดีกว่าด้วยซ้ำ เอ เอ็น ซี ไม่ได้แบบหวือหวาขนาดอย่างที่คิด หรือเพราะเราเห็นตัวเลขแล้วเราคาดหวังไปว่า นี่พยายามขยับนะ เจอละอ่ะ เรา test fit นะ good fit เลยนะ good fit ดีไหมก็ดีอย่างที่มันควรจะดีดีกว่า สิ่งที่อีกอย่างก็คือ awareness ก็คือ transparency นะ เดี๋ยวลอง transparent อ่ะ อันนี้ดี transparency ดี อันนี้ชอบ รู้สึกจริง อ่ะ <laughs> อ่ะ เราว่า เอ เอ็น ซี อ่ะ ยังไม่น่าสนใจเท่า เอาละทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่เรารอคอยนั่นก็คือ ทดสอบเสียงกันเลย เย้ ปุ้ม ปิดแอร์ด้วย แอร์ขนาด ห้าสิบสี่ ดี บี เราจะมา test กันที่เพลงที่หนึ่งนะครับ รีวิวหนึ่งครับ This is the best <laughs> the best earbud of the year เอาไปเลยครับ คุณเอาไปเลย ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ คุณซื้อไปเนี่ย คุณฟังเฉยๆ ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปแตะอะไรมันเลยนะครับ คือมันดีเลยแบบ มันแน่นมากอะคือมวลมัน มวลมันความเพราะของมัน คือคุณถ้าคุณชอบแนวกระแทกกระทันแบบ Mark โฟร์ ที่แบบมีพันชี่ มีความอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่เลยทางนี้คือทางเพราะครับ snare ตรงก็คือแบบย่านกลางเพราะ เพราะเลย ไม่ได้แบบโป๊ะ ไม่ ปุ้งผู้ดีแต่มีมวล ย่านต่ำลึก ย่านสูง เพลงนี้อาจจะยังไม่ได้โชว์ย่านสูงมากนัก แต่ว่าย่านกลางกลางต่ำออกแนวเพราะเลย ถ้าคุณต้องการความสะใจแบบปุ๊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 บไม่ใช่ มันจะเป็นความแบบ music มาก มันเป็น มันเป็น rhythmic มาก ตุ๊ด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  sound แน่นเลย แน่นเลย จริงๆแล้วเราลองฟังเทียบกับ Oppo Enco เอ็กซ์ สอง แล้ว หลุด หลุดไปเลย เพราะว่าความ deep ความ deep ของตัวเนี้ย มัน deep จริงๆ สูงก็เกี่ยวไหมเกี่ยว เดี๋ยวเราลองฟังต่อไปก่อน รีวิวสองครับ ว้าว คือมันถูกจริตเรามากอะเพลงนี้คือเช็คย่านสูงได้ เพราะว่าในระหว่างที่ตีวนลูปใช่ไหมตื้อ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 ไปเรื่อยนะ มันจะแบบมันจะเริ่มเล่นพวก cymbal เยอะขึ้นเรื่อยๆไหลแล้วก็พามพามพามมากขึ้นเรื่อยๆ real มาก real มากๆเสียงทองเหลืองมัน real มากๆดีมากๆดีมากๆเลยแต่ว่าสำหรับคนที่อย่างที่บอกอะถ้าใครที่แบบชอบแบบแรงๆหนักๆ punchy จะไม่ชอบแบบนี้จะไม่ชอบแนวนี้ อันนี้คือฟังสบาย และเราไม่แน่ใจว่าการ อี คิว จะทำให้มัน punchy กว่านี้ได้แค่ไหนนะแต่ว่าโดยธรรมชาติของตัวมันณเวลานี้มันค่อนข้าง stage กว้างมวลมันอะไม่ต้องห่วงเลยมวลนี้ไม่ป๋องแปงไม่ไม่กลวงเจ๋งครับเจ๋งมาก เจ๋งจนแบบอะไรจะสู้กับไอ้นี้ได้อีกวะ เจ๋งมากจริงเจ๋งมากจริงเดี๋ยวเราไปเพลงสามดีกว่า
Running. See, I can touch.
รีวิวสามครับ เวลาได้ไปอ่ะอย่าไปแตะอะไรมันเลยนะ แม่งดีดีของมันอยู่แล้วเลยอ่ะอาจจะเป็นเพราะเรานะมันแฟลตของมันแล้วแบบมันเพราะแบบนี่ขนาดเพลงแบบตึบอ่ะแม่งเพราะอ่ะเพราะเลย <laughs> คือถ้าใครคาดหวังความแบบกระด้างอ่ะบางคนชอบใช่ไหมสมมติว่าเพลงแดนซ์เพลงอะไรที่มันจะแบบมีความแบบดิบเนี้ย no อันนี้ไม่ใช่หูฟังของคุณ <laughs> สำหรับคนที่ชอบความไพเราะเสนาะหู มันมีความเป็น audiophile อ่ะพูดง่ายๆ ใครเล่น audiophile มันมันไปทางนั้นมันไปทางนั้น คืออะไรก็ดีไปหมด stage กว้าง เพราะไปหมด รายละเอียดไม่ต้องห่วง คือเก็บ detail ดีมาก มิติเสียงดีมาก คือเคยบอกกับ Oppo ไว้ว่าต้องได้นะ best หูฟังของปีอ่ะ คือ <laughs> แบบพูดผิดพูดใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเนี่ยเราว่า the best <laughs> ถ้าไม่มีดีกูก็นึกไม่ออกแล้วว่ามันจะมีดีกว่านี้ได้ยังไงวะเลยอ่ะต่อไปนะครับเรามาทดลองไมค์ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามทดสอบ ไมค์จาก Huawei FreeBuds Pro ทู หรือ FreeBuds ทู Pro วะ หนึ่งสองสาม one two three four five six seven eight nine ten ซึซึวูวูซึซึ อ่ะจากการทดลองไมค์นะครับก็ กลางๆแบบ ไม่กองแกงไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันชอบเป็นโรคแบบเหมือนในโอ่งกันใช่ไหมอันนี้ไม่อันนี้ไม่เป็นขนาดนั้นอันนี้แบบกลางๆเราให้แบบกลางๆไม่มากไม่น้อยเกินเรามาสรุป ดีกว่าครับ อ่ะสรุปเลยสำหรับเจ้า Huawei FreeBuds Pro สองนะครับอย่างแรกคือวัสดุ โอ้โหยุ่งโหยุ่ง แม่งแบบดีมากอ่ะเอาสส่วนตัวเลยคือแบบถึงแม้ว่าจะเกลียดการที่แบบเมื่อไหร่มึงจะเลิกไอ้ AirPods สักทีวะก็เถอะแต่ว่าวัสดุมันดีมากจริงๆดีกว่า AirPods อ่ะก็เลยไม่เข้าใจว่า <laughs> แล้วทำไมยังต้องทำแบบนี้อยู่เออแต่ก็ ยอมเลยอ่ะดูดิมันดู พรีเมียมดู luxury เออแล้วก็ใช้ง่ายใส่ง่ายใส่สบายโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าอาจจะด้วยความที่เราเคยใช้ Oppo ซึ่งมันเหมือน Oppo ทุกอย่างหรือก็น่าจะแบบพวกเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิง Physical Pinch Play Pause เดินหน้าถอยหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับ volume บีบค้างกลายเป็น Noise Cancelling หรือแม้กระทั่งในแอปเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี default ที่เขาเซตมาให้จาก Devialet เราว่าแค่ default ที่เขาเซตมาให้อ่ะมันก็ work แล้วเพราะเลยเป็นหูฟังที่คุ้มมากสำหรับเราในราคานี้นะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบที่บอกว่าถ้าคนชอบแนวแฟลตหวานโอเคแต่ถ้าเกิดคนชอบแบบแทกกระทัน punchy มันต้องไปทาง Sony เออมันคนละทางกันประมาณนี้นะครับส่วนเรื่อง เอ เอ็น ซี ก็ so so ไม่ได้หนีคู่แข่งขนาดนั้นแต่ว่าในส่วนของ transparency หรือเขาเรียกว่า awareness ของเขาเนี่ยสำหรับเราเนี่ยล่าสุดที่ฟังแล้ว work มากคือ Sony ตัว LinkBuds S ซึ่งตัวเนี้ยไม่แน่ใจอ่ะคือมันลืมไปแล้วแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยดีอ่ะรู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่ เหมือนเหมือนอยู่เหมือน เหมือนฟัง earbud จริงๆอ่ะก็โดยรวมเลยแน่นอนอยู่แล้วพูดมาถึงขนาดนี้ตั้งแต่ต้นทางจนปลายทางเนี่ย ไม่ให้สิบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพราะฉะนั้นมึงเอาไปเลยสิบคะแนน ให้กับทุกอย่างคืออย่างเดียวที่อยากจะตัดมากคือแบบเมื่อไหร่มึงจะเลิกเป็น AirPods วะ <laughs> เลิกสักทีนะครับเลิกนะเลิกเถอะ <laughs> สัญญาสิ <laughs> คุณก็ต้องตัดสินใจดูเพราะว่า Mark โฟร์ ลดราคากันดีๆก็เหลือประมาณ หกพัน กว่าเหมือนกันก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรีวิวหูฟังและพบกันใหม่ในหูฟังหน้าหน้า